ลองดูคู่มือก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการตั้งค่าต่างๆ การดาวน์โหลดแอป การลงทะเบียนต่างๆ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตามคู่มือกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานเอาไว้ติดกับเพดานนะครับ ถ้าเราต้องการติดกับเพดานเราก็ยึดตัวนี้ข้างบนก่อน แล้วก็เอากล้องมาใส่แนวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ แผ่นอันนี้ให้แกะออกก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะใช้งาน อีกตัวหนึ่งนะครับ เราต้องมี เอส ดี card นะครับ ตัวเล็ก ตัวนี้ไม่ได้แถมมานะครับ เราต้องหามาเองเนาะ ก็ใส่ตามรูปนี้เลยนะครับ เขาจะมีแนวให้ใส่ เอใส่ยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันแคบไปนิด เรียบร้อยก็อะแดปเตอร์หนึ่งแอมป์นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับมีเสียงแล้ว ก็ดูการเชื่อมต่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ วาตาชิ ไอ โอ ที นะครับ วาตาชิ ไอ โอ ที ก็ทำการ install ได้เลย รอสักครู่นะครับ อาจจะนานนิดนึง โอเค ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ในคู่มือก็ให้เปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ Watashi ไอ โอ ที ตัวนี้นะครับ ก็ agree ถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ของผมครั้งแรกนะครับ ยังไม่มีบัญชี เสร็จแล้ว รหัสมันจะส่งไปที่เมลนะครับ ก็เข้าไปที่เมลแอปหาย มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ใส่ password ที่เป็น password ของเรานะครับ ตัวนี้ขออนุญาตปิดเนาะกด complete เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็กดที่ add device นะครับ continue Camera เลือกตรงแท็บ Camera นะครับ แล้วก็เลือก Smart Smart Camera มีไหมอ่ะ Smart Camera วงเล็บ Wi-Fi นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ บอกว่า Flashing คลิกตรงนี้แล้วก็กด next นะครับ ใส่ password เข้าไปนะครับ password ตัวนี้ก็เป็น password Wi-Fi ของเรานะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ในการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับกล้องนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปในคลิปก่อนนะครับ เอา คิว อาร์ code มานะครับ เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงนะครับ ก็ กด ว่า I hear prompt นะครับ นั้นก็รอประมาณ สอง นาที เสร็จแล้วนะครับ กดที่ complete เมื่อกี้ตรงที่มีรูปดินสอเราสามารถ ใช้ เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์เราได้นะครับ ว่าเป็นห้องไหนห้องไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น security device เทสไหม ลองเทสดูนะครับ อ้าว มาแล้วนะครับ ผมจะแพนกล้องยังไงเนาะ โอ้ แพน การแพนกล้องนะครับ ก็กด ตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าภาพคมชัด อยู่นะครับ เพื่อนๆ ทดสอบ โอ้ เสียงมันลูปนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ว่ามันอยู่ใกล้กัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กล้องตัวนี้ก็ อันเล็กๆนะครับ น่าใช้ดี ยี่ห้อ วาตาชินะครับ ตัวนี้ชื่อเล่นเขาชื่อว่า อพอลโล นะครับ ก็สามารถ หาสั่งซื้อมาได้นะครับ เพื่อนๆมาลองใช้มาใช้กันนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีคลาวด์ให้ฟรีหนึ่งปีนะครับ เราสามารถ ใช้ระบบคลาวด์ก็คือ ถึงแม้กล้องตัวนี้จะโดนขโมยนะครับ ก็จะสามารถดู ภาพล่าสุดที่เขาบันทึกได้ด้วยนะครับ แต่ว่าใช้ได้หนึ่งปีนะครับ ก็ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งข้างนอกในบ้านนะครับ เอาไว้ดูในตัวบ้าน โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางวาตาชินะครับที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ มาให้ลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้แนะนำเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะลองสั่งซื้อมาใช้นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ ทั้ง Shopee Lazada นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ